สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนตุลาคม คลิปนี้เราก็มาดูดวงรายเดือนกันต่อนะสำหรับผู้ที่เกิดราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนาจนถึง 14 กรกฎาคม แต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดระหว่างลักอยู่ที่มิถุนจะดูได้ตรงกว่านะ อย่าลืมนะว่าเป็นการอ่านในภาพรวมอ่านที่ดาวจรเท่านั้นเกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วยนะเดือนนี้จะมีปรากฏการณ์ดาวใหญ่คือดาวราหูย้ายจะส่งผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีมิถุนเราไปฟังกัน ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพุธ ปกติชาวมิถุนเป็นคนหัวไวใจสู้อยู่แล้ว เมื่อมีเกตมากุมลักษณ์ทำให้ยิ่งเพิ่มความฉลาดพลิกแพลงเก่งหาเงินเก่ง คาดการอะไรไม่ค่อยพลาดนะในขณะเดียวกันก็ทำให้คุณเป็นคนคิดมากคิดเยอะชอบคิดอะไรหลายๆเรื่องในเวลาเดียวกันทำให้สับสนและวิตกกังวลทางที่ดีคิดทีละเรื่อง ดาวพุธดาวประจำตัวไปอยู่ในภพพันธุดาวเป็นทั้งเกษตรและอุดแปลว่าคุณจะมีความมั่นคงมีโอกาสได้ทำอะไรที่ใหญ่ขึ้นมีบทบาทสำคัญเพิ่มมากขึ้นมุ่งมั่นที่จะสร้างครอบครัวสร้างหลักฐานฐานะให้มั่นคงมีโอกาสดีนะมิถุนที่คุณอยากจะมีบ้านมีรถเป็นของตัวเองมีโอกาสสมหวังจะทำการซื้อขายอสังหาซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อรถได้ราคาดีทีเดียวอาจจะเป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณมีความรู้สึกผูกพันกับครอบครัวไปมาหาสู่กันมากขึ้นมีโอกาสที่จะได้มรดกจากครอบครัวทำให้ฐานะทางการเงินขยับดีขึ้นสิ่งที่ต้องระวังคืออังคารกับอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูหนักๆมาลอยอยู่ในภพพันธุมันมีโอกาสที่คุณจะบาดหมางในความสัมพันธ์หรือมีเรื่องราวขัดผลประโยชน์ภายในครอบครัวแต่ถึงที่สุดแล้วน่าจะประสานประโยชน์กันได้ลงตัวเพราะว่าพุธเจ้าเรือนเข้มแข็งมากๆวันที่ 15 ตุลาดาวพุธดาวประจำตัวของคนจะเข้าภพปุตตะดาวพุธไปอยู่ในเรือนศุกร์นะเป็นดาวคู่ธาตุน้ำทำให้คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ปัญหาอุปสรรคความไม่เข้าใจต่างๆที่มีมาจะได้รับการแก้ไขตัวคุณตอนนี้ก็เหมือนจิตใจอ่อนโยนขึ้นมีเมตตาก็เลือกที่จะให้อภัยคุณจะมีโชคในเรื่องของความรักมีโชคลาภลอยมีโชคจากการเสี่ยงมีไอเดียมีความคิดแปลกใหม่นะเหมาะในการเริ่มต้นมากๆคุณจะได้รับการยอมรับว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมีฝีมือคนหนึ่งทีเดียว ในด้านการงานดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนการงานของคุณอยู่ในภพลาภะมาตรฐานเป็นราชาโชคเรื่องงานของชาวลัคนาราศีมิถุนถือว่ายังประสบความสำเร็จนะมันอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคบ้างเพราะอังคารอีกเรือนหนึ่งเป็นเจ้าเรือนอริซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของการทำงานแต่อริลาภะคุณสู้คุณอดทนคุณฟันฝ่าแล้วประสบความสำเร็จแน่นอน พฤหัสอยู่ร่วมราหูเจ้าเรือนสุภะผู้ใหญ่ยังให้ความสนับสนุนช่วยเหลือในการเริ่มต้นทำสิ่งต่างๆมีความมั่นคงในด้านการงานมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพราะผู้ใหญ่เจ้านายสนับสนุนคอยผลักดันให้ก้าวหน้าแต่ว่าราหูกับพฤหัสเขาก็เป็นดาวที่ต้องระวังการถูกหลอกใช้จากผู้ใหญ่ด้วยเหมือนกันนะดาวเสาร์เจ้าเรือนมรณะอยู่ในภพสุภะถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศงานที่เกี่ยวข้องกับความเจ็บป่วยของคนหรือว่างานที่มีความเสี่ยงปรับเปลี่ยนรูปแบบเนื้องานอยู่เสมอ งานที่มีโปรเจกต์ยาวๆอันนี้ถือว่าถูกกับดวงแต่ถ้าไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับ งานที่ว่ามานะต้องระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสีให้เสื่อมเสียชื่อเสียงถูกนินทามีคู่แข่งในเรื่องของการงานชิงดีชิงเด่นกัน วันที่ 17 ตุลาราหู เจ้าเรือนสุภะเข้าพบการงานดาวอยู่ตรงนี้ปีครึ่งนะหรือ 18 เดือนโดยประมาณดาวราหูพ้นจากการจรร่วมกับดาวการงานแต่ถามว่าพ้นจากดาวดวงงานไหมไม่ไปอยู่ในเรือนงานของคุณเลยเพียงแต่พฤหัสเข้มแข็งมากตอนนี้เป็นราชาโชคและอยู่ในภพเรือนที่ดีราหูไปอยู่ในบ้านของพฤหัสย่อมตกอยู่ภายใต้อำนาจของดาวพฤหัสทำให้ราหูส่งผลสะเทือนต่อการงานน้อยกว่าตอนที่จรร่วมกันนะงานของคุณก็จะปลอดโปร่งมากขึ้นที่เคยติดขัดมีปัญหางงๆแก้ปัญหาไม่ค่อยจะเคลียร์คัดสักเท่าไหร่จะเบาบางลงคุณจะแก้ปัญหาได้ดีขึ้นราหูเป็นดาวเกี่ยวกับอารมณ์เป็นดาวรุ่มหลงมัวเมาคุณก็แก้เคล็ดราหูโดยใช้พฤหัสนั่นแหละคือไม่ใช้อารมณ์ในการทำงานใช้สติใช้ความรอบคอบใช้เหตุผลคุณก็เอาชนะความร้ายของราหูไปได้แต่ในด้านดีเนื่องจากดาวราหูเป็นเจ้าเรือนสุภะดาวความสำเร็จความก้าวหน้าของคุณทำให้เรื่องงานคุณก็จะมีความสำเร็จเข้ามามีชื่อเสียงมีไหวพริบที่ดีในการแก้ปัญหามีโอกาสที่คุณจะได้ทำงานใหญ่ทำงานชิ้นสำคัญเติบโตในสายงานในระดับหัวหน้างานนะเป็นผู้จัดการบางคนอาจจะเป็นเจ้าของกิจการเองเรียกว่าประสบความสำเร็จมากๆแล้วรายได้จากงานค่อนข้างดีทีเดียว เรื่องที่อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีมิถุนในเรื่องการงานก็คือคุณอย่าเอาปัญหาของคนอื่นมาเป็นปัญหาของตัวคุณเองบางทีเพื่อนเดือดร้อนแล้วคุณไปเดือดร้อนแทนเพื่อนไปออกหน้ารับปัญหาแทนไม่เป็นผลดีกับตัวคุณสักเท่าไหร่นะถึงที่สุดแล้วคุณอาจจะหนักใจหรือว่าเดือดร้อนเอง ราหูเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลง บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานแบบกระทันหัน สาเหตุเพราะคุณใช้อารมณ์ในการทำงานอย่างที่เตือนนี่แหละ ในดวงตอนนี้คุณมีโอกาสที่จะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน ขัดผลประโยชน์ ขัดใจชิงดีชิงเด่น เจ้านายจู้จี้จุกจิกเบื่อมากๆ ตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบประชดโดยการลาออก อันนี้ไม่ดีนะ แต่ถ้าคุณย้ายไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ อันนี้มีความสำเร็จมากๆ การเงินเดือนนี้เป็นเดือนที่การเงินของคุณก็มีความปลอดโปร่งโล่งมากยิ่งขึ้น มองเห็นลู่ทางในการหาเงินได้ชัดเจน มีไอเดียดีๆ ไอเดียใหม่ๆในการแสวงหาเงินทอง ธุรกิจการค้าซื้อง่ายขายคล่อง งานดีเงินก็ดีตาม นอกจากได้เงินจากงานแล้วนะ ดาวอังคารเจ้าเรือนลาภะไปอยู่ในภพปุตตะ แม้ดาวจะเป็นประ แต่ว่าไปเป็นประอยู่ในเรือนสุขคู่มิตร เรื่องเงินคุณยังมีลาภผลรายได้เข้ามาได้ไม่ขาด ได้เงินจากการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ได้เงินจากงานพิเศษ อาชีพเสริม แล้วยังมีโชคลาภลอยในด้านการเงิน มีโชคจากความเสน่หา มีโชคจากการเสี่ยง ในด้านค่าใช้จ่ายก็ต้องระวังการถูกเบียดเบียนเรื่องเงินจากคนสนิทคนใกล้ชิด เสียเงินเพราะเพื่อนเดือดร้อนเรื่องเงินก็เพราะเพื่อน หรือเสียเงินเพราะบุตรหลานบริวาร มีโอกาสที่คุณจะได้เงินจากความเสน่หา แต่ก็มีโอกาสที่คุณจะเสียเงินเพราะความรักความเสน่หาด้วยเหมือนกัน เรียกว่าคุณใช้เงินเปลือง ใช้เงินตามอารมณ์ ในด้านความรักดาวพฤหัสบดีดาวคนรักคู่ครองอยู่ในภพราภะมาตรฐานเป็นราชาโชค คุณที่แต่งงานมีครอบครัวแล้ว คู่ครองมีความรับผิดชอบดีมากๆนะ หาเงินเก่งทำให้คุณมีความสะดวกสบาย สุขสบาย support คุณในเรื่องเงินทอง ได้ลาภจากคนรักคู่ครองหรือว่าทำธุรกิจร่วมกันก็ได้ คนโสดมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามไม่ขาดแคลนเรื่องความรักมีคนเข้ามารักมาชอบอยู่เสมอ อาจจะได้คู่ครองที่เป็นเหมือนเพื่อนสนิท หรือว่าเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วพัฒนาความสัมพันธ์กันไปก็ได้ คนรักคู่ครองจะให้ความช่วยเหลือในด้านการเงินและด้านอื่นๆ เป็นเพื่อนคู่คิดเป็นที่ปรึกษา ได้รับของฝันของฝากจากคนรักคู่ครองเพศตรงข้าม มิถุนนี่ดีทุกเรื่องเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรัก อ่านดวงของคุณไปก็อิจฉาคุณไปนี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนตุลาคม ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า